รอบสิบหกทีครับระหว่างดาวพระดอนครับเข้ามาเป็นที่สองสายครับเสื้อสีดำเจอกับตี๋อนันต์ครับเป็นน้องพี่ไก่ครับเสื้อสีเขียวครับเข้ามาเป็นที่หนึ่งสาย
ความหมายอะไร เขาไม่ต้องการหัวใจ เขาบอกคิดถึงเขาคิดถึงอะไร ทำไมใช่เรื่องอย่างนั้น เขาบอกว่าเคยทำแบบนี้ให้ใคร เธอก็เลยเชื่อใจ เขาบอกว่ารักและคนนี้จะตาย แล้วสุดท้ายเป็นไง เขาว่างแค่สิบนาทีต้องการแค่เพียงเท่านี้เขาไม่ได้รู้สึกดีเขาไม่มีความจริงใจเขาเพียงแต่คิดจะลองเขาบอกว่าเธอมันง่ายเขาแค่ต้องการเธอใจ เขาว่างแค่สิบนาทีต้องการแค่เพียงเท่านี้เขาไม่ได้รู้สึกดีเขาไม่มีความจริงใจ
ลงมาแปลกๆแล้วแม่
บอกว่าเธอมันง่าย
เสาร์ที่แล้วครับจบโอ้ตีหนึ่งครับว่า เราลุ้นเสาร์นี้ครับว่าจะจบกี่โมงครับรอบสิบหกทีม รอบสิบหกทีมครับกรรมการเนี่ยบอกเลยว่าเป๊ะครับ ระวังเรื่องการเปลี่ยนตัวนะครับเรื่องการเหยียบเส้นนะครับระวังด้วยนะครับ อ๋อเหยียบเส้นได้ครับแต่ขาเข้าที่เส้นไม่ได้ครับ นี่ครับกฎกติกาเป๊ะครับเรารอสิบหกครับเราคัดให้มาเต็มที่แล้วครับ แล้วกิ้งครับแล้วกิ้งโอ้ไม่ได้เต้มา เล่นมาใหม่ครับเสียนานครับแต่นอพิกัสแทงมาขวาสวยครับเข้าขวาแล้วตกมาจ่อแล้วเต้โอ้ย โอ้มันจ่อมากครับมา ยิงไม่ได้ครับ เตะมาที่เจ้าเปรมเปรมจากมาใกล้ เดี๋ยวพีได้ไหมครับระวังหลังด้วยครับไปได้ไหมในจับเราตัดสวยเข้าซ้ายแล้วระวังครับแม่ เป็นฟาวครับทางนี้หนึ่งครับ ตีได้แล้วพี่กัส เนี่ยประมาทชุดดาวพระดอนไม่ได้ครับแม่ เป็นเด็กสิบแปดปีครับ เล่นใจได้แล้วทีนี้ครับ แล้วยิงเอาแคว ถันบอลแล้วในมุมโอ้มีทักทายให้เสียวๆหลายจังหวะเหมือนกันครับ เจ้านกครับเบอร์หกครับเป็นฟรีคิกเมื่อกี้แล้วยิงติดเข้าซองครับแม่ แล้วโอ้โหแกคุบบอลไว้ครับไม่ออกจากมือได้เลยครับ แล้วยกย้อยๆมีไหมไม่มีครับแม่ เล่นมาไม่ครับตีนั่น ออกมาซ้ายครับแทงมาสวยครับเจ้าโกเจ้าโกบังแล้วพลิกได้ไหมบังหลังลูกระวังหลังด้วยพลิกไปเบอร์สิบห้าแม่ เป็นฟาวครับดับเบิลดอยครับฝั่งที่หนึ่งครับ เจ้าเฟิร์สครับเป็นฟาว ฟรีคิกครับอยู่ที่เจ้าโก แล้วจ่ายมาแล้วแล้วจับโดนครับทันไหมเบอร์สิบบังไม่ได้ใช่ไหม โอ้เจ้าเปเล่ครับเมื่อกี้ช้าไปจังหวะนี้ครับ จ่ายมาเต้ แต่พีได้ไหมหมาใหม่สั้นๆคืนมาหลังครับ เซเข้ามาทางซ้ายแล้วเป๋มองเพื่อนแล้วมีไหมยังไม่มีครับแม่เซกันมาใหม่ใครมาสั้นครับเป๋มออกมาที่โกโกยกมาตามช่องไม่ถึงครับแม่ไปได้ดักสวยแล้วมากันใหม่ครับออกมาข้างๆเฟิร์สเฟิร์สจ่ายมาตามช่องแล้วเจ้านกไม่ทันใช่ไหม เจ้าโกบางดีครับ แล้วจะยิงใจแล้วเป๋แล้วแปรปรับอยู่เลยครับ โอ้ไม่พันนิ้วด้วยครับแม่ นัดที่แล้วครับนิ้วทนไปแล้วครับโกไม่พันนิ้วครับมันจะหนักหน่อยครับแม่ ระวังด้วยนะครับ เล่นข้างเขามาครับดาวดอน ให้มาสั้นไปเล่บางไม่ได้ครับเปิดมาหายังให้ไม่ดีครับ บอลที่เจ้านกเจ้านกตั้งบอลแล้วให้มาเบาครับจะเป็นตัดสวยแล้วจะยิงไม่ได้มาใหม่แล้วเจมมาตรงกลางไปโอ้โหเข้ากันไวมากครับ โอ้เป็นเด็กที่ตัวใหญ่ครับแม่ใหญ่กว่าคนโตเยอะเลยครับช่วงนี้ เซตมากันหน่อยครับเจ้าเต้เต้เขาซ้ายครับแม่วันนี้มาเขียวทั้งชุดครับขาดถุงเท้าครับแม่ พี่ตีครับถุงเท้าต้องเขียวด้วยครับพี่โอ้จะสวยวันนี้ครับถุงเท้าเขียวเกงเขียวครับเอาเขียวทั้งชุดไปเลย แต่จะยิงไม่ได้ครับแม่ เป็นฟาวล์ครับที่สองครับเสียหน่อยน้องพิการครับดาวบันดอนแล้วเล่นข้างเข้ามา สิบนาทีสุดท้ายครับครึ่งเวลา แรก ถูกรอบนะครับจนถึงรอบชิงนะครับรอบชิงก็ใช้ยี่สิบครับ รอบสิบหกรอบแปดรอบสี่ครับสิบห้านาทีเหมือนเดิม มากันใหม่เปรมคือมาโกแล้วเปิดยิงโอ้โหนี่ครับส่งก็เป็นโกครับแม่ยิงอย่างนี้ครับโอ้โห แม่โกขึ้นมาชิงยังไม่ได้ครับแล้วยกชิงย้อยๆมาแล้วแม่ โดนด้วยครับไม่ปล่อยออกอ่ะ วันนี้เจ้าตาหน้าสำรองครับได้โกมือหนึ่งมาแทงแล้วจะปืนครับ เสร็จมาใหม่ครับพลิกได้ไหมครับเจ้าเปเล่เปเล่กลางมาตรงกลางแล้วจะไฟมาไม่ผ่านเฟิร์สและได้อยู่นะเฟิร์สดาวมาดอนเจ้าเปเล่ดึงมาเจ้าโกตาสวยปล่อยออกไปเลยครับแม่ เล่นกันสวยครับเสร็จมาใหม่แล้วนี่เจ้านก นกมีไหมคือมาหลังครับ แล้วชิงมาใกล้ๆนกพลิกแล้วยังไงโดนบีบแล้วโกเจ้ติดครับโยกขึ้นมาทานด้วยบางสวยจะไปได้ไหมเฟิร์สไปไม่ได้เสียบอลเต้ให้มาตาจ้องเจ้าเพชรลูกเดียวชี้ยาแล้วเซไป เข้าไปแล้วครับแม่ เจ้าเปรมอีกแล้วครับนัดที่แล้วครับโอ้กดไปคนเดียวห้าลูกครับ โอ้วันนี้ก็ยิงอีกแล้วครับแม่ นำไปแล้วครับเสียนายโนบิการจับหนึ่งศูนย์ แล้วชี้ยาไม่เข้า
ไอ้เหี้ยเนี่ยวะ
แต่เก็บโรเต้ไม่ได้ครับแม่ตามหลังกันหนึ่งลูกครับดาวพระดอตรงปีไว้วันนี้ แล้วโจเต้คืนมาแล้วเสียบอลแล้วไปแล้วลกลกเข้าซ้ายคืนมาขวาเฟิร์สเฟิร์สฉีดเบาครับแม่แล้วได้ด้วยเจ้าโกเจ้าโกจะให้ช้าก็ไม่ใจจังหวะแรกครับแม่ เสียบอลยาวไปดาวพระดอยเลยครับมา ทีนี้เจ้านกเจ้านกให้มาตรงกลางคืนมาสวยนะนกแล้วเจ้มาตรงกลางมีไหมไม่มีเสียบอลแล้วเป็นเป็นจะยิงไม่ยิงก็ช้าครับแม่โดนจิ้มจังหวะแรกครับแม่ มีมองตาค้อนๆครับแม่ขอความสงสารจากกรรมการครับเป่าให้ผมเถอะ ผมล้มแล้ว อ่า เป็นฟาวล์กันที่สองครับดาวพระดอน วีคีครับเจ้าโกออกมาสายจะเป็นจริงโอ้โหไปโน่นเลย ไม่ครับแม่ดีไม่ห่างครับ เล่นมาใหม่ครับนี่ครับดาวพระดอน แล้ว เพียงมาแล้วปีไหมระวังขาด้วยทั้งจริงครับแม่ยกขาสูงครับเป็นฟาวล์โดยอ้อมครับแม่ ยังไหวครับแม่เจ็บไม่ได้ครับถ้าเจ็บโดนเปลี่ยนตัวครับผู้นั่งสำรองก็เพียบครับวันนี้ครับบอกเลยครับห้ามเจ็บห้ามตายครับเป็นกระโดดเปลี่ยนครับ วันนี้มาเต็มสูบจริงครับ เซตมากันใหม่แล้วเจ้าเปรม จะจ่ายมาซ้ายแล้วเต้เต้จ่ายมาตรงกลางก็โกพลิกไม่ได้ตัดสวยครับไปเล่ครับแม่ต้องลงมาล้วงบอลต่ำครับ เตะมาใหม่เปรม เปรมมาซ้ายอะไรใกล้เต้ ไม่ได้ไปร้อนครับขอมาที่เจ้าโก มีไว้ข้างในแล้วเซตกันมาใหม่ครับ เอาครับแม่ไม่ได้ไปร้อนครับนำหนึ่งลูกแล้วครับดาวบ้านดอนต้องบีให้มากกว่านี้ครับ เซตมาใหม่ครับเต้เต้มาเปรมเปรมไปขวาแล้วเปรมย่องย่องย่องแล้วเข้าซ้ายคืนมาก่อนแล้วเข้าซ้ายเจ้าจี้แล้วโอ้โอ้เซฟได้ครับนี่จี้ออกมา แม่เล่นมาใหม่ครับบอลมันห่างตัวครับเป่ายากครับตรงนี้ครับ แล้วเซตมาใหม่ครับดาวบ้านดอน โยกขึ้นมาไม่ดีครับเสียบอลแล้วดึงเบอร์สิบห้ายังไงคืนได้ไหมแล้วแทงมาซ้ายเปรมมาหาจ่ายไม่ดีแล้วใหม่เตะนั่น ห้านาทีสุดท้ายขึ้นมาได้ครับ ยังเป็นตีด้านยากเป็นน้อยพิการขึ้นนำอยู่จะปืนอยู่ขวาแล้วจะปืนยึกยักให้มาใหม่ครับโกโกหนึ่งเข้าซ้ายแทงมาเต้ไม่ถึงครับเสียบอลแล้วยังไงสวนแล้วมาแล้วไม่ถึงยนกจะไปทีดาวพัฒน์เต้มาแล้วสวนแล้วมาแล้วนกทันไหมนกมาซ้ายดาวพัฒน์เข้าซ้ายแล้วปิ้งโอ้โห โอ้แกเต้แกวิ่งบี้ดีเหลือเกินใช่ไหม เสร็จมากันใหม่ครับออกมาซ้ายเลยเปรม ไปมามาทางซ้ายครับโก อาครับอย่างแค่ลูกเดียวอยู่ครับ เสกเข้ามาใหม่เปรม จ่ายมาสั้นๆครับจับบี้ได้ไหมยกมาแล้วโอ้โห มองนี้ด้วยแม่ โอ้ประตูดาวบ้านดอนกับเบอร์สิบห้าอย่างกับพี่น้องเยอะแม่ หน้าก็เหมือนกันเลยครับโอ้แต่แกไปเล่นคนละทีมครับแม่ และจ่ายมาแล้วจ่อยิงติดแซงอีกแล้วโอ้ยังไม่ได้ลูกสองครับแล้วพลิกได้ไหมแม่ เป็นฟาวล์โดยอ้อมครับของทางตีระยะมา ฟาวล์โดยอ้อมครับไม่นับฟาวล์รวม ออกมาได้โล่ครับดาวบ้านดอนครับพักสักครู่ครับแม่ สี่นาทีสุดท้ายครับดาวบ้านดอนตามหนึ่งลูก ถามเขาจ้างกันชื่ออะไรกันนั่นเอง แหม โอเคมาดูต่อครับฟรีคิกครับดาวบ้านดอน สาวพันดอยอยู่ทุกคนใครมาใกล้ๆเจ้านก เขาซ้ายแล้วครับแล้วโจกขึ้นมามีไหมไม่มีโอ้ ไม่กดเองครับแม่เล่นมาใหม่นะเปรม ใครมาซ้ายครับไม่รีบไม่ร้อนครับเซตขึ้นมาครับตรงซ้ายโกโกเข้าซ้ายแล้วยิงไม่ผ่านสวนได้ไหมไปแล้วแล้วให้มาหลุดแล้วไปเลยจ่ายมาไม่ดีครับแม่ แล้วได้อยู่แล้วโกเล่นหน้าโกครับแม่แล้วจ่ายมาสวยเต้เต้ให้มาสวยครับโกเจ้งไปทีแม่แรงกันไปแล้วจะได้อยู่ครับเตะได้น้องพิกัดเตะข้างเข้ามาครับ เอานี่ครับว่าศูนย์หน้าผู้ส่งครับว่า ดาวซันโวที่ครับตอนนี้ครับ พี่อมรครับมาเลเน่คณาครับเล่สยามครับอย่างฟอร์มอย่างดีครับ นัดที่แล้วมาเลตีอนันต์ครับฟอร์มออกทะเลครับแม่ยังไม่ชิงกับบอลไปเด็กๆครับ อ่า เอาแกมา ตัวพาทีมหรือมันเป็นภาระทีมครับแม่พี่มรครับแล้วยิงติดกันเลยครับแม่สวยแล้วยกขึ้นมาเก็บได้ไหมเจ้านกยกมาซ้ายถึงไหมยังฟังอยู่ระวังด้วยแล้วพลิกก็สวยสิบสี่เจ้าจริงแล้วโอ้พี่บอลแม่ นี่ครับแกสไตล์ครับบูแหลกครับพี่บอลครับบูแหวกแหลกไถครับแม่ สไตล์พี่พักโอ้สวยเจ้าเต้หลุดเดียวยิงไม่ได้ครับแม่ โอ้โห เสร็จมาใหม่ครับตีได้นอพิการคือมาที่อมรพี่อมรจริงติดแย่ครับนี่ครับ ส่งมาอย่างเดียวครับคิดอะไรไม่ออกส่งมาพี่บอลครับ บูแหลกแหวกตีนครับสไตล์พี่บอลครับมาอีกแล้วครับแล้วพิงเสียบอลแล้วเจ้านกเจ้านกตัดได้นกก็จ่ายไม่ดีตะโกนหลุดแล้วเข้าซ้ายมาจะจอดเจ้าเต้ยิงหายครับแม่ เรียบร้อยครับโดนสวนไปลูกนี้ครับเป็นสองศูนย์ครับแม่ โอ้โหมาดีเหลือเกินครับวันนี้ครับตีด้านครับเป็นน้องพิการครับ นำออกไปเป็นสองศูนย์ครับสองนาทีสุดท้ายครับครึ่งเวลาแรก เปลี่ยนมาชุดสองลงมาเล่นครับ ดาวพันดอยครับเซกันมาครับ ให้มาทางขวาพลิกได้ไหมครับ แต่วันนี้ยังขาดโนบิตะอีกแล้วครับโอ้ผมจำได้ตัวเดียวครับ แม่แล้วที่แล้วก็ฟอร์มดีด้วยครับแม่ เซตมากันใหม่ครับ เตะได้นะพี่กัสมาที่เปรมเปรมแถวกับซ้ายเต้ นี่ครับสามภาษายังเสียบอลแล้วยังไงไปนอนขวางการเล่นใช่ไหม เป็นฟาวครับเป็นฟาวโดยตรงครับฟาวทางทิศสางครับตีอนาน้องพิกัด ผู้ต่อไปครับ เอช ทู โอ ครับกับเฮียเลี้ยงครับถ้ามีผู้เล่นเสริมครับมาไปในชื่อด้วยครับ แล้วจริงก็ไม่มาไม่ได้ครับ เสร็จมากันใหม่ครับ เตะด้านให้มาสั้นๆโก้แทงมาซ้ายเต้เต้แตกคืนหลังมาครับเล่นนาโก้ครับลูกนี้ จะบีไหวไหมครับลูกนี้ดาวบ้านดอนบีอยู่ครับขยับเจอเข้ามาไม่ได้ครับเซตมาใหม่ครับโก้ พอมาเต้เต้ไปเองครับเข้าซ้ายไปทีเจ้าเปรมแต่มาตัวถึงครับโอ้โห อานาทีสุดท้ายครับคือมาแรก เล่นมากันใหม่ครับดาวบ้านดอน แทงมาก็ไม่ดีครับไปโดนขาดาวบ้านดอนหรอก เซกิมาข้างหลังครับพี่โก้ ให้มากันสั้นๆ เซตมากันใหม่ครับตรงกลางแหวกได้ไหมครับไม่ทันใช่ไหม ดาวบ้านดอนได้เข้ามา อ้าวแล้วจ่ายไม่ดีพี่บอลตัดแล้วจริงๆไม่ยิงครับเสียบอลไปหาบอลไม่เจอครับนี่งงอยู่ครับบอลอยู่ไหนวะวะ เซตมาใหม่ที่เจ้าโก้ถ่ายคืนมาแล้วปืน ขอมาใกล้แล้วขวาพลิกเข้าซ้ายเต้เต้ให้มาที่เจ้าเฟรม เฟรมจ่ามาซ้ายครับโกเข้าซ้ายแล้วแม่ยังไม่ยิงครับแล้วยิงขวาเลยสวยเทยกย้อยๆไม่มีใครครับแม่ เรียบร้อยหมดแล้วเลยครับ มากันสักครู่ครับแม่